สวัสดีค่ะป้าดาพามาชงกาแฟนะคะ กาแฟหวานมันเข้มข้นนะคะ สองแก้วนะคะ ขั้นแรกเราก็ใส่ครีมเทียมไปก่อนนะคะ สองแก้วเราจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่แปดช้อนนะคะ ตามด้วยผงกาแฟนะคะ สองแก้วเราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ห้าช้อนนะคะ แฟนคลับขอหวานนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลให้ สองแก้ว เราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่สามช้อนนะคะ ตวงน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเราจะใช้อยู่ที่แก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ สองแก้วแล้วก็ตวงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชงนะคะ ชงให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ ละลาย ดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตามด้วยนมข้นจืด เอ้ยนมข้นหวานนะคะ ขอโทษ ขอโทษ ครีมเทียม ผงกาแฟน้ำตาล อันนี้เราก็จะชงด้วยน้ำร้อนจัดๆก่อนนะคะ ให้ละลายดี เสร็จแล้วเราก็ใส่ด้วยนมข้นหวานนะคะ สองแก้วเราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่สี่ช้อนนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งนะคะ เทกาแฟที่เราชงลงไปค่ะ สองแก้วเราก็เฉลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ เพิ่มความมันให้กาแฟเรานะคะ เราใส่ครีมเทียมไปแล้วตอนชง แต่ตอนนี้เราก็มาเพิ่มด้วยนมข้นจืดอีกนะคะ เพิ่มความมันความอร่อยให้กับกาแฟเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟหวานมันเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นหวานมันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ